กลไกการพัฒนาเครือข่าย นวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ สถานศึกษารางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 เป็นสถานศึกษาแกนนำ ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ กำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้งหมด 11 แห่งได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านสำโรงพรมอนุสรณ์ 2. โรงเรียนวัดบ้านเสม็ด 3. โรงเรียนบ้านหนองปรือ 4. โรงเรียนบ้านท้องเรือ 5. โรงเรียนบ้านกลางเพชรสุโขวิทยา 6. โรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็ก 7. โรงเรียนบ้านกลันทาวิทยา 8. โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น 9. โรงเรียนบ้านโนนศิลา 10. โรงเรียนบ้านพระครูน้อย และ 11 โรงเรียนบ้านพลาย ที่เรียนรู้นวัตกรรมคุณภาพ และขอรับการสนับสนุนส่งเสริมจากสถานศึกษาต้นแบบ เพื่อนำมาเป็นแบบอย่าง และปรับใช้ให้ระบบการบริหารเกิดประสิทธิภาพ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ได้นำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มากำหนดนโยบายการบริหารจัดการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน Smart Area โดยส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของสถานศึกษาในระดับกลุ่มเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพให้มีความเข้มแข็ง สามารถดูแลและแบ่งปันกันและกัน เกิดการช่วยเหลือในทุกมิติ เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์เป็นภาพความสำเร็จของความร่วมมือของเครือข่ายสถานศึกษา เป็นโรงเรียนแกนนำที่มีความพร้อม มีศักยภาพในการบริหารจัดการ ทั้งด้านทรัพยากร บุคลากร สื่อการเรียนรู้ มีการแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับสถานศึกษาอื่นๆ ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกัน ซึ่งมีความเป็นเอกภาพในการบริหารงานระดับกลุ่มโรงเรียนอยู่แล้ว เชิญชวนกันมาร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่าย โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพของสถานศึกษาของตนให้สูงขึ้น อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของสถานศึกษา ทั้งผู้บริหารและครู ให้มีความพร้อมในความเป็นผู้นำทางวิชาการมากขึ้นด้วย ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เปิดโอกาสให้สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1จัดให้มีเครือข่ายความร่วมมือของสถานศึกษา ได้แสดงศักยภาพของตนเอง ในการดูแลและพัฒนาสถานศึกษาด้วยตนเองอย่างแท้จริง สร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษาอย่างยั่งยืน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแบบอย่างของการพัฒนาคุณภาพของตนเอง ในรูปแบบ Think Pair Share ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมเรียนรู้ จนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาอื่นๆต่อไป
โดยโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ได้ใช้กลไกการพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับบริบท และสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมพัฒนาได้แก่ กลไกการพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ GAPS Model 1. กำหนดเป้าหมายร่วมกัน Goal สถานศึกษาแกนนำร่วมประชุมเพื่อรับฟังผลการตรวจสอบสภาพบริบท ความต้องการจำเป็น จุดแข็ง จุดอ่อน ข้อจำกัด และวิเคราะห์ผลการบริหารจัดการของสถานศึกษาร่วมพัฒนา จัดทำกรอบและแนวทางการพัฒนาเพื่อการประกันคุณภาพตาม 5 องค์ประกอบของสถานศึกษาร่วมพัฒนา ทั้งรายโรงและทุกโรง ตามจุดแข็งและศักยภาพของสถานศึกษาแกนนำ เพื่อกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จร่วมกันทั้งรายปี และตลอดระยะเวลา 3 ปี เพื่อกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จร่วมกันทั้งรายปี และตลอดระยะเวลา 3 ปี 2. สร้างความตระหนักในระบบประกันคุณภาพสถานศึกษา Awareness สถานศึกษาแกนนำเสริมสร้างการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาในเครือข่าย โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความตระหนัก ความรู้ และความเข้าใจ ในแนวทางการดำเนินงาน ระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา
โรงเรียนได้รับคำแนะนำจากโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ในการปรับแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และมาตรฐานของสถานศึกษา
3. วางแผนการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ Plan สถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วมพัฒนา ร่วมกันจัดทำแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระยะเวลา 3 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการรายปีการศึกษา โดยมีการประสานกับแผนส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งใช้ข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจากการกำกับติดตาม การดำเนินงานของทีมที่ปรึกษาในทุกระดับ และการสะท้อนผลการดำเนินงานของเครือข่าย มาเป็นแนวทางในการทบทวน และปรับปรุงแผนอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนแกนนำและโรงเรียนเครือข่าย ได้มีการประชุมวางแผนกำหนดเป้าหมายร่วมกัน และได้มีการระบุตัวชี้วัดความสำเร็จของการพัฒนาทั้งระบบบริหารคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการระยะ 3 ปี เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ทั้งครูบุคลากรทางการศึกษา และคุณภาพผู้เรียน
4. ดำเนินงานตามแผนอย่างมีส่วนร่วม Participation เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนอย่างมีส่วนร่วม จากคณะทำงานเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา และได้รับคำแนะนำจากทีมที่ปรึกษาทั้งระดับสพฐ.นำโดยนางผ่องศรีพันราย ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ปรึกษาระดับภูมิภาค นำโดยดร.อดุล สุชิรัม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ทีมที่ปรึกษาและคณะทำงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา นำโดยนายฉลาดสาโยธา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 โดยสถานศึกษาแกนนำดำเนินการเสริมสร้าง พัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาในเครือข่าย เพื่อให้สถานศึกษามีฐานข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ สามารถเข้าถึงได้ง่ายและทันสมัย สถานศึกษาแกนนำส่งเสริมและพัฒนาครูมืออาชีพแห่งศตวรรษที่ 21 โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การพัฒนาครู 9 กลุ่ม ได้แก่ครูปฐมวัย และครูทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในประเด็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้ตามเป้าหมายที่กำหนด
การจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ยกตัวอย่างเช่น ดิฉันได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ มีความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรม และมีทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ
B, C, D, E, and F. So everyone got the answer. What is it? Armpit. Okay, very good.
ทางโรงเรียนบ้านโนนศิลาของเราได้เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ แล้วก็ผสมผสานไปกับการทำ PLC ของผู้บริหารและคณะคุณครู ก็ส่งผลให้ทางโรงเรียนบ้านโนนศิลาของเราได้รับ การผ่านการประเมินนะคะ การรับรองการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ รอบที่ 4
5. ประเมินเพื่อพัฒนาและต่อยอดสู่ความยั่งยืน Sustainability สถานศึกษาแกนนำดำเนินการติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาร่วมพัฒนา ตามประเด็นที่กำหนดในแผนปฏิบัติการ รายงานผลการดำเนินงานแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเมื่อสิ้นปีการศึกษานี้ เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา จะจัดมหกรรมความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อให้สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียน ได้แสดงผลงานทางวิชาการต่อสาธารณชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนา ระบบบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาอย่างยั่งยืนสืบไป
ผลที่เกิดจากการ ได้ร่วม ภายใต้โครงการนี้นะครับ ส่งผลให้โรงเรียนได้มี การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ ด้านผู้บริหาร หลังจากที่ผู้บริหารได้นำรูปแบบการ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในมา เป็นเครื่องมือในการ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ผู้บริหารก็ได้ นำรูปแบบนั้นมาปรับ มาบูรณาการ มาประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนจนเกิดเป็นรูปแบบวิธีการการบริหารของโรงเรียนบ้านหนองปลือ ซึ่งมีชื่อว่า หนองปลือ EI ในด้าน ครูผู้สอน หลังจากที่ผู้บริหารได้นำรูปแบบการบริหารที่เป็น ของโรงเรียนบ้านหนองปลือมาใช้ครูก็มี วิธีการ ปรับวิธีการเรียนการสอน โดยยึดหลักการจัดการเรียนการสอน แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการเรียนการสอน การใช้โครงงานเป็นฐาน ซึ่งคุณครูก็นำหลักการ นี้ไป จัดการเรียนการสอนทุกชั้นทุกกลุ่ม สาระการเรียนรู้ จนเกิดรูปแบบวิธีการการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ขึ้นมา และได้นำเสนอ ไปตามลำดับจนได้ รับรางวัลในระดับสพท.ส่วนผู้เรียน ก็ได้รับประสบการณ์ในการ จัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงาน ทักษะที่เกิดขึ้นก็ได้แก่เรื่องทักษะกระบวนการคิดที่เป็นระบบ ทักษะกระบวนการทำงาน และทักษะการจัดการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จน เกิดเป็นชิ้นงานเป็นผลงานเป็นนวัตกรรมของนักเรียน ซึ่งได้จากการ จัดการเรียนรู้และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง
ทราบว่าทางโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์เป็นโรงเรียนแกนนำเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ซึ่งดิฉันได้เห็นภาพของความสำเร็จในการดำเนินงานครั้งนี้ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ในฐานะโรงเรียนแกนนำในเครือข่ายนี้ ดิฉันจึงอยากจะทราบถึงปัจจัยในการดำเนินงานค่ะท่านว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้งานประสบความสำเร็จเช่นนี้ค่ะ
ขอบคุณในคำถามนะครับ เป็นคำถามที่ตรงใจมาก ก็คือโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ของเราเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของระบบประกันคุณภาพภายในนะครับ ซึ่งในเรื่องของการ จัดระบบประกันคุณภาพภายในเนี่ย ก็ทำให้เกิดความสำเร็จโรงเรียนมีประสิทธิภาพมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงอย่างยิ่ง ซึ่งก็หมายถึงความเข้มแข็งของพวกเรานะครับ ปัจจัยที่ทำให้ เกิดความสำเร็จ จะขอเรียนเป็นข้อๆนะครับ ข้อที่1นะครับปัจจัยเรื่องของความร่วมมือของครูบุคลากรในสถานศึกษา ถึงเป็นปัจจัยแรกนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งขนาดไหนนะครับขนาดที่เราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับโรงเรียนร่วมพัฒนาทั้ง 11 โรงเรียนได้ ซึ่งถือว่าเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่นะครับ สามารถที่จะทำให้โรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนาทั้ง 11 โรงเรียน นำไป ประยุกต์ใช้นำไปใช้ในการกำหนดนโยบายจัดทำโครงการวางแผนในการที่จะนำโรงเรียนสู่เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพอย่างสูงยิ่งนะครับ ตัวปัจจัยแรกนะครับที่เราสามารถที่จะแบ่งปัน ที่จะแชร์เข้าไปให้กับโรงเรียนเครือข่ายก็คือเรื่องของ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC เพื่อให้สถานศึกษาต่างๆ เหล่านั้นนำไป ปรับใช้ในโรงเรียนของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับนี่คือเรื่องของการแบ่งปันอย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ซึ่งมีความสำคัญก็คือเรื่องของบุคลากร บุคลากรด้วยความพร้อมของโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์เนี่ยซึ่งมีบุคลากรค่อนข้างครบนะครับครบทุกกลุ่มสาระ นะครับทั้งฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยนะครับเรามีความพร้อมที่จะ พาบุคลากรเข้าไปสู่ โรงเรียนเครือข่ายทั้ง 11 โรงเรียนได้อย่างพอเพียงนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เติมเต็มให้กับโรงเรียนเครือข่ายเหล่านั้น ให้สามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างที่2นะครับอย่างที่ 3 สิ่งนี้ถือว่ามีความสำคัญ สถานศึกษาที่มีความพร้อมในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก็คืออนุบาลบุรีรัมย์ของเราเนี่ยซึ่งเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เราก็จะแชร์สิ่งเหล่านี้ลงไปให้โรงเรียนเครือข่าย ได้มีการแลกเปลี่ยนได้มีการนำไปใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดคุณภาพตามวัตถุประสงค์ของแต่ละสถานศึกษา และก็อย่างที่ 4สำคัญเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของงบประมาณ งบประมาณเนี่ย โรงเรียน ที่ร่วมเครือข่ายทั้งหมด เราทราบนะครับว่าได้รับการจัดสรร สำหรับโรงเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งหมด ด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับ พอจำกัดปุ๊บ ถ้าหากว่าโรงเรียนแม่ข่ายเองไม่สามารถไม่ support ไม่เขาเรียกว่าไม่เอื้ออำนวยกับโรงเรียนเหล่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ด้วยความเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม เราก็สามารถที่จะ sharing แบ่งปันงบประมาณในบางส่วนที่เราสามารถทำได้ โรงเรียนเหล่านั้นก็นำไปจัดกิจกรรมได้อย่างเต็มกำลัง สี่เรื่องนะครับสี่เรื่องที่เราพูดมาเนี่ย จะสำเร็จไม่ได้ นะครับจะสำเร็จไม่ได้ นะครับถ้าหากขาดการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐนะครับ หน่วยงานระดับภูมิภาคซึ่งสพฐก็แต่งตั้งคณะกรรมการดูแล หน่วยงานระดับเขตพื้นที่นะครับก็คือ กตปนนะครับผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยศึกษานิเทศ รวมถึงเครือข่ายของเราที่ร่วมมือกันนะครับเพื่อสร้างความสำเร็จ <coughs> ให้กับภารกิจที่เราทำอยู่นะครับอันนี้คือความสำเร็จที่เข้มแข็งและก็ยิ่งใหญ่ของพวกเรานะครับ
ขอบพระคุณสำหรับคำตอบของท่านผู้อำนวยการชันชัยชัยพิษนะคะ ซึ่งท่านตอบได้ชัดเจนตรงประเด็นสำหรับการทำหน้าที่เป็นโรงเรียนแกนนำเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จและสะท้อนภาพความสำเร็จออกมาตามปัจจัยทั้ง4ข้อนี้ค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงในการตอบคำถามครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านค่ะ